สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ World Grand Prix 2024 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มกราคม 2567 ณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 มาร์ค อัลเลน เอาชนะจัดทัม 10-9 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 141 แต้ม มาร์ค อัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 40,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 10,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ 32 อันดับแรกของรอบปีหลังรายการ Scottish Open 2023 มาทำการแข่งขัน วันที่ 16 มกราคม 2567 รอบ 32 คน ใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม ชอน เมอร์ฟี่ เอาชนะ จอห์น ฮิกกิน 4-0 เฟรม ในนัดนี้ ชอน เมอร์ฟี่แทงเบรก 145 แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ 645 ขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดของรายการ โดยชอน เมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างบาร์รี่ ฮอว์กินส์กับเฉายู่เผิง โจเหย่อหลงเอาชนะสตีเฟนแม็กควาย 4-1 เฟรม โดยโจเหย่อหลงผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่ โอซูลิแวนกับปางจุนสือ อาลีคาร์เตอร์เอาชนะอูอี้เจ๋อ 4-3 เฟรม โดยอาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับมาร์คเซลบี้ แกรี่วินสันเอาชนะเดวิดกิลเบิร์ต 4-2 เฟรม โดยแกรี่วินสันผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างทอมฟอร์ดกับจอร์แดนบาว มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 4-3 เฟรม เกมที่ 3 มาร์คเจวิลเลียมส์แทงเบรก 134 แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ 619 โดยมาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี ทอมฟอร์ดเอาชนะจอร์แดนบาว 4-1 เฟรม โดยทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับแกรี่วินสัน เฉายู่เผิงเอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 4-3 เฟรม เกมที่ 2 เฉายู่เผิงแทงเซนจูรี่เบรก 124 แต้ม ในเกมที่ 3 แบร์รี่ฮอว์กินส์แทงเบรกสวน 126 แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ 452 โดยเฉายู่เผิงผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ รอนนี่ โอซูลิแวนเอาชนะปางจุนสือ 4-2 เฟรม เกมที่ 2 รอนนี่แทงเบรก 111 แต้ม century break ครั้งที่ 1235 โดยรอนนี่ โอซูลิแวนผ่านเข้ารอบ 16 คนไปพบกับโจโยหลง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คนรับเงินรางวัล 7,500 ปอนด์หรือประมาณ 320,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คนรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 210,000 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม ชอน เมอร์ฟี่ ในนัดที่เอาชนะ จอห์น ฮิกกิน 4-0 เฟรม รอบ 32 คน ไฮไลท์วันที่ 17 มกราคม 2567 รอบ 32 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม เวลา 2 ทุ่ม หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบเซลโกตง ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 7 ครั้ง หมูปากน้ำชนะ 1 ครั้ง เซลโกตงชนะ 6 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่ม 5 เซลโกตงชนะ 3-2 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำลงแข่ง 44 นัด ชนะ 25 แพ้ 16 เสมอ 3 ครั้ง เซลโกตงลงแข่ง 32 นัด ชนะ 17 แพ้ 10 เสมอ 5 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว เซลโกตงมีสถิติที่ดีกว่าในการเจอกัน แต่หมูปากน้ำมีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่า สำหรับคู่นี้ถือว่าสูสีกัน ใครพลาดลูกง่ายๆมีสิทธิ์โดนทำโทษ ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจุนฮุยกับริกกี้วอร์เดน ส่วนผังการแข่งขันรอบ32 คนและ 16 คนใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม สายบนรอบ 16 คน จัดทำพบหลิวเห่าเทียน มาร์คเซลบี้พบอาลีคาร์เตอร์ ฮอสเซนวาฟาอีพบมาร์คเจวิลเลียมส์ ชอนเมอร์ฟี่พบเฉายู่เผิง สายล่างรอบสาย 2 คน ชางอันดาพบโดมินิกเดล มาร์คอาเลนพบแจ็คลิซัสกี้ โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน หมูปากน้ำพบเซลโกตง ติงจิ้นฮุยพบริกกี้วอร์เดน โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน สายล่างรอบ 16 คน ทอมฟอร์ดพบแกรี่วินสัน รอนนี่โอซูลิแวนพบโจเย่หลง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ